Face. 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 TGOD. TGOD. Face. Face. Big Jerk. Big Jerk. Hotel room cost a nigga's rent. Morning after the club, no
ผมนะครับเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ เป็นนักทดสอบประจำนิตยสาร Riding นะครับเที่ยวนี้ก็ได้มา ขับขี่ทดลองขับขี่กันนะกับพี่สมชาตินะครับซึ่งก็เป็น
สมชาติครับ ครับผม
ขา Enduro ตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คุกคีอยู่แล้วก็ อันนี้ ถามหน่อยว่าพี่ขี่แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมันขี่ง่ายนะครับขี่ง่ายเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่จริงแล้วมันรู้สึกรถมีน้ำหนักเยอะนะแต่ว่าพอขึ้นขี่จริงๆแล้วเหมือนรถจะเบากว่าที่คิด
ใช่ใช่ อืม
นะครับเวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายขวาเราจะเทแบงค์เราจะ
ครับ ครับ
เปลี่ยนตำแหน่งท่าทางต่างๆเนี่ยรู้สึกง่าย
ฮะ อืม
นะครับเป็นข้อดีที่ชอบมากๆนะครับ
ครับผม ก็ เพราะว่ามันผมว่า Honda เขามี แนวคิดในการออกแบบที่ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่น
ครับ
คือ ออกแบบรถยังไงก็แล้วแต่คนขี่จะต้องรู้สึกว่า ไม่มีภาระเยอะ
ครับ
มันก็เลยแทบจะทุกรุ่นจะทำให้ออกมาขี่ง่ายแม้แต่รถที่วิบากแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ผมก็ว่ามันจะยิ่งดีนะเพราะว่าเราส่วนมากแล้วเนี่ยรถรูปร่างหน้าตาเงี้ยมันก็ต้องไปขี่ในทางที่มันยากลำบาก
ครับ
แต่พอได้รถที่มัน ขับขี่ง่าย
ครับ
เข้ามาช่วยอีกแรงเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันจะทำให้เป็นแรงจูงใจในการที่คนจะเข้าหากิจกรรมแนวนี้มากขึ้นแต่เรื่องนึงที่ผมว่ามันกินขาดและมาแรงมาก
ครับ
ก็คือเรื่องรูปร่างหน้าตา
สวย
สวยสวยเด็ดขาดเลยสวยเพรียวบาง
Honda ทำมัน แดงนะฮะสดใสมากเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่และยิ่งพอได้ขี่ครับจะรู้สึกเลยว่ารถคันนี้มัน
ครับ ตอบสนอง ได้ดีได้ดีมากฮะ
ตอบสนองได้ดี ตอบสนองได้ดีโดยที่เราไม่ต้องมีประสบการณ์การขี่ที่มัน
ใช่ใช่ฮะ
เยอะแยะมากมายนะครับ
พื้นฐานไม่ต้องสูงมากนักมันก็ขี่ได้
ใช่ใช่
ทั้งบนถนนทั้งเข้าป่าเล็กๆน้อยๆได้สบายๆ
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ
ก็ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ คนที่อยากจะขี่วิบากแต่ว่า ชอบความสะดวกสบาย น่าสนใจตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับการขี่แบบ
ครับ
ไม่โลดโผนโจนทะยานมากนักนะครับไม่ใช่ประเภทบู๊บุกตะลุยแต่ว่า
ตอบสนองได้ทุกพื้นที่เลย
ถามว่ารถแข่งไปถึงที่ไหนคันนี้มันก็ไปได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเรา
เข้าไปได้ ฮะใช่ อาจจะช้าแล้วก็เรื่องความปลอดภัย
ไปตามกำลังของเรา ใช่ใช่นั่นแหละ
ฮะ ช้าๆปลอดภัยแต่ไปถึงทุกที่
ถูก
ฮะ
ใช่ครับ
จะเข้าป่าข้ามลำธารอะไรผมว่าสบายอันนี้สบายมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่มันเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกในตลาดรถจักรยานยนต์ของเมืองไทย
ใช่ ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชาติมากนะครับที่มาร่วมทดสอบกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
20 cars, 40 joints, yeah, that's how we roll up. All my niggas, they getting in, no patting down, ain't no hold up. Ha. Ain't no patting down, ain't no hold up. Just send the waitress to the fit, you know this money don't fold up. Hey, said it's models in the club.
Ay, I said it's bottles in the club. Ay, now them bitches know what's up. Ay, now them niggas know what's up. Ay, said it's models in the club. Ay, I said it's bottles in the club. Ay, now them bitches know what's up. Ay, now them niggas know what's up.